สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาชมสวนครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีปลูกบักเขียบครับ หรือว่าน้อยนาครับ กล้วยตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทอง มีปลูกกล้วยหอมทอง มีบักเขียบครับ แล้วก็จะมีตะไคร้ครับ ปลูกผสมผสานกัน แล้วก็ส่วนที่ตัดครับมื้อนี้มาตัดเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ซึ่งสิผลผลิตบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าบ่ได้แต่งกิ่งบ่ได้หยังครับ มีหลายๆมื้อนี้ตัดหลายครับมื้อนี้เพราะว่าแก่พร้อมกันหลายเครือครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยครับ เป็นน้ำว้าเตี้ย แล้วก็มีกล้วยหอม หอมทอง กล้วยหอมเขียวครับ นะครับขอเบิ่งในครับ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นปลูกธรรมชาติอินทรีย์ล้วนๆครับบ่ได้ใส่สารเคมี เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กล้วยอาจสิเครือบ่ใหญ่แต่ว่าก็หน่วยเต่งตึงครับ ครับนี่ก็คือผลงานครับของมื้อนี้ ผลผลิตมื้อนี้ครับก็สิได้นำไปขายมีแม่ค้าเพิ่นรับซื้อตลอดครับจะสิว่าปลูกแล้วบ่มีคนรับซื้อครับกล้วยน้ำว้าเราปลูกไว้มีตลาดรับซื้อตลอดครับ ครับสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ